สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอการขออนุมัติจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยมีขั้นตอนง่ายๆ สอง ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การจัดทำเอกสาร ได้แก่ บันทึกข้อความและรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของ ที โอ อาร์ สอง การส่งเอกสาร ส่วนที่ หนึ่ง บันทึกข้อความขออนุมัติจัดซื้อ โดยทางหน่วยงานสามารถกรอกแบบฟอร์มจาก คิว อาร์ Code ของฝ่ายพัสดุได้เลยค่ะ และข้อมูลที่หน่วยงานกรอกลงใน Google Form จะออกมาเป็นบันทึกข้อความ ทั้งนี้ให้บันทึกไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เพื่อให้หัวหน้างานลงนามค่ะ ข้อควรรู้เกี่ยวกับเกณฑ์การขออนุมัติจัดซื้อ กรณีวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ใช้กรรมการจำนวน สอง ชุด ชุดละ หนึ่ง คน กรณีวงเงินเกิน หนึ่งแสน บาท ใช้คณะกรรมการจำนวน สอง ชุด ชุดละ สาม คน กรณีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท ใช้คณะกรรมการจำนวน สาม ชุด ชุดละ สาม คน ส่วนที่ สอง รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์หรือ ที โอ อาร์ ทางหน่วยงานสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกแบบฟอร์มรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะหรือ ที โอ อาร์ ของฝ่ายพัสดุได้เลยค่ะ เอกสารประกอบการจัดซื้อ ได้แก่ หนึ่ง ใบเสนอราคา สอง คุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ สาม หนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท สี่ สำเนา ภพสองศูนย์ กรณีมีการมอบอำนาจต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจประกอบด้วยนะคะ การตั้งชื่อไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนนำส่งให้สำนักงานผู้อำนวยการ จะต้องขึ้นต้นด้วยเลข พวช หนึ่งหนึ่ง ตามด้วยรหัสหน่วยงาน ขีด เลขออกหนังสือของหน่วยงาน ขีด วันที่ ขีด ชื่อเรื่องค่ะ เมื่อเอกสารครบถ้วนและบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้ว ให้ส่งไฟล์มาที่อีเมลสารบรรณ ขีดวจิระ ขีด โอ ดี ไอ แอท เอ็น เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ คุณพรพิศ หรือคุณวนัทธร ที่เบอร์ สามศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
Created using Powtoon.